สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน พบปะเจอกันกับสาวดำพารวยอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นะคะ หลายๆท่านก็ คงจะที่บ้านตัวเองน่าจะเป็นมีบุญกฐินอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะคะ เช่นกันกับบ้านของสาวดำนะคะ วันนี้ก็เป็นงานกฐินนะคะ เป็นงาน กฐิน สามัคคีนะคะรวมกันนะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5นะคะ สาวดำก็มาทำคลิปเช้าให้ท่านได้ตัวเลขมาจาก ปู่45หรือว่าพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ แล้วก็ของพ่อปู่578นะคะ ที่ท่านส่งมาให้ในไลน์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้กับสาวดำนะคะ เราต้องมีความอบอ้อมอารีเมตตาสงสารซึ่งกันและกันนะคะ จะได้บุญได้กุศลนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็มีแต่ความคิดดีๆ สิ่งดีๆค่ะ เลขคุณยายนางนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับเลขคุณยายนาง1,000,000%ค่ะ นะคะ เด่นไปที่ 70 72 76 74 ค่ะ เลข 3 ตัวก็มี 047 นะคะ แล้วก็ 547 นะคะ 574 นะคะ เลขเด่นบนก็คือ 7 กับ 4 ค่ะสำหรับเลขล่างเด่น 9 กับ 3 นะคะ เลขคุณยายนางนะคะ 2 ตัวนะคะ 2 ตัวล่างก็จะมี 93 94 97 98 ตัวกันก็จะเป็น 63 สำหรับเลขบนของคุณยายนางตัวกันก็จะเป็น 08 นะคะ พิจารณาดูนะคะ พิจารณาดูเนาะ ค่ะ จะได้ตัวเลขที่ ชัดเจนนะคะ ทีนี้ก็ไปเป็นเลขของ พ่อปู่สายเขมรนะคะ ปู่สายเขมรหรือว่าอาจารย์สายเขมรนะคะเนี่ยค่ะท่านให้มานะคะท่านให้มา สาวดำได้ไปโทรเอาไปเอากับท่านนะคะ ที่วัดถ้ำลำไยนะคะ ค่ะ ท่านจับบนสี่คู่นะคะท่านจับบนสี่คู่ให้ก็จะมี 63 6 63 60 73 70นะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ เลขคุณยายนางกับเลขพ่อปู่ เลขพ่อปู่สายเขมรนี่จะตรงกันมีตัวไหนดูนะคะ ตรงกันก็จะมี 70นะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ <coughs> เลขตรงกันมี 70แล้วก็มี 93ค่ะท่านผู้ชม มี 70 กับ 93นะคะ เลขของคุณยายนางกับเลขอาจารย์สายเขมรเลขตรงกันอย่าลืมนะคะ จดไว้นะคะที่ว่าเลขเด่นนะคะก็มี มีเลข 70 กับ 93 ค่ะ ที่ตรงกันกันนะคะ เลขปู่สายเขมรกับเลขคุณยายนางนะคะ ตรงกันนะคะ ค่ะ ปู่สายเขมรท่านอยู่ที่วัดถ้ำลำไยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของปู่นะคะหากว่าใครมีโชคนะคะ ได้โชคจากตัวเลขนะคะของท่านก็โทรศัพท์ไปหาท่านได้เลยนะคะคือใครถูกหรือไม่ถูกก็โทรไปหาท่านเพื่อท่านจะมีข้อปรึกษาอะไรกับท่านนะคะ หรือว่าท่านที่ถูกอยากจะโอนเงินไปทำบุญร่วมสร้างทำบุญนะคะ ท่านกำลังทำศาลาใหญ่ สูงสวยตระหง่านเลยนะคะ ตั้งอยู่บนเขาอะค่ะ สาวดำก็ไปเยี่ยมท่านมาแล้วนะคะ ไปที่วัดถ้ำลำไยมาแล้วค่ะ เบอร์โทรศัพท์ของท่านก็มี 092 342 7239 ค่ะ 092 342 7239 หมายเลขโทรศัพท์ของปู่สายเขมรนะคะ โทรไปได้เลยนะคะ หากว่าใครอยากจะร่วมทำบุญด้วยกันก็ จะส่งเงินไปทำบุญร่วมทำบุญก็ต้องโทรคุยกับ อาจารย์สายเขมรเองนะคะ เพราะว่า ท่านจะได้บอกหมายเลขบัญชีนะคะ ทีนี้เราก็มาที่ เลขพ่อปู่578นะคะ ปู่578นะคะ ก็ท่านให้มาตั้งแต่ทีแรกเลยท่านมั่นใจนะคะ เลขล่างท่านให้เด่นล่างกับ2จับคู่ได้52 92 82ค่ะ ของพ่อปู่578นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้วันที่8ที่บ้านสาวดำพารวยบ้านละหานนา ตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น นะคะ เป็นวันกฐินเช้านี้ เดี๋ยวสาวดำก็ลงคลิปเสร็จอาบน้ำแต่งตัวก็จะไปทำบุญเช่นเดียวกันนะคะ วันพรุ่งนี้สาวดำก็จะไปร้องเพลงแก้บนของยาพระปู่อุปหาสราชวงศ์นะคะ เพราะว่าได้บนท่านเอาไว้ ก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ก็ จะต้องไปร้องเพลงให้ท่านฟังไปรำให้ท่านดูนะคะ เพราะว่าได้บนยาพระปู่อุปหาสราชวงศ์ไว้อย่างนั้นนะคะ แล้วสาวดำก็ลืมจนว่าท่านไปเตือนหนึ่งนึกขึ้นได้นะคะ ก็เลยต้องรีบไปแก้บนนะคะ ใครที่มี ปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะคะ มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์มาบนบานศาลกล่าวที่ยาพระปู่อุปหาสราชวงศ์ที่บึงละหานนาคือที่บ้านละหานนานี่ได้เลยนะคะ ทีนี้ ต่อมานะคะ ปู่578ท่านก็ได้ส่งมาให้นะคะ วิ่งบน9นะคะ2ตัวก็มี96 98และ99กันไว้นะคะ เลข3ตัวบนก็มี096 098 099นะคะ คือท่านเด่นไปที่คงจะเด่นไปที่0ก็จะแสดงว่าเป็น090หรือเปล่าเนาะ อย่าลืมตัดเอานะคะ อาจจะเป็น09อย่างเงี้ยนะคะ 09 06 08 อย่างเงี้ยนะคะ เลขล่างท่านให้เด่นไปที่เลข 2 เน้น 92 ตัวกัน 82 52 นะคะ เลขของปู่ 578 วันนี้ต้องรอเลข รอวันพระใหญ่นี่ต้องรอเลข รอเลข น้องแมวนะคะ รอเลขน้องแมวนะคะ ค่ะ รอเลขน้องแมวค่ะ อันนี้ปู่วัดป่าอุดรให้มาวันแรกนะคะ ให้มาวันแรกอย่างนี้นะคะ คือท่านชอบมากเน้นมากก็คือ 594 นะคะ เราก็ตัดเล่นเอานะคะ 59 54 94 นะคะ ก็ตัดเล่นเล่นเอานะคะ มีแค่นี้นะคะ เลขล่าง 3 4 0 3 แล้วก็ 40 ค่ะสำหรับเลขของปู่วัดป่าอุดรนะคะ แล้วก็ใบนี้ ท่านให้เขียนหมายเลขโทรศัพท์ลงด้วยสาวดำก็เลยมาเขียนแต่ใบนี้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ปู่วัดป่าอุดรค่ะ 061 083 3873 นะคะ เลขสวยนะคะ 083 3873 ค่ะท่านผู้ชม โปรดพิจารณาดูนะคะ ท่านชื่นชอบก็จัดนะคะ ชื่นชอบก็จัด ขัดก็ซื้อนะคะ <laughs> ชื่นชอบก็จัด ขัดก็ซื้อค่ะ นี่ก็คือเลข ของปู่54นะคะ หรือว่าพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ คือท่านให้เด่นนะคะ ท่านให้เด่นบนมาที่9นะคะ เด่นบน9เด่นบน9รอง8นะคะ จับคู่ เน้นๆเลยนะคะ ก็คือ 9119 นะคะ 9119 ท่านผู้ชมนะคะ ท่านส่งมาให้สาวดำในไลน์นะคะ ท่านได้เมตตาส่งมาให้นะคะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ต้นเศรษฐีมากๆค่ะที่เมตตาสาวดำนะคะ แล้วก็ เลข3ตัวบนนะคะ ท่านให้มา 519 529 691 692 สังเกตดูดีๆนะคะ ท่านจะเน้นมาที่ หลัก2นะคะ2ตัวบนล่างนะคะ2ตัวบนล่าง 82 ท่านเน้นไปที่28นะคะ ที่วงกลมไว้แดงๆนะคะ แล้วก็96 26 29 95นะคะ ที่ฉีดคือเน้นนะคะ เน้น52อีกนะคะ แต่ไม่รู้ว่า จะเป็นบนหรือเป็นล่าง เพราะท่านเขียนไว้ว่าบนล่างนะคะ คือมันสามารถมาได้อาจจะเป็นบนหรือจะเป็นล่างนะคะ ส่วนเลขในวงกลมนั้นนะคะ เป็นเลข4ทิศของท่านนะคะ เลข4ทิศของท่านจับคู่ได้ที่60 71 93 82ค่ะ ก็คือจะอยู่ใน อ้อมแอม สูตรของท่านที่มี 3-4 สูตรนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นท่านคัดขึ้นมาแล้วก็มีเลขวิน 1259 นะคะ เลขวิน 1259 ค่ะ จับคู่ก็จะมี 9559 15 และ 25 สังเกตดูดีๆนะคะ หลายๆท่านก็ยังจะดูไม่เข้าใจเนาะ สังเกตดูนะคะจับคู่ได้25นี่เนี่ยค่ะก็คือตัวเดียวกันนะคะนี่นะ5225นี่นะคะ แต่เลข15นี่มาโดดๆนะคะแต่ท่านก็วงกลมให้15นะคะ ค่ะก็ชัดเจนนะคะนี่อันนี้เลข2ตัวได้คือบนล่างค่ะบนล่างนะคะแต่อันนี้ท่านบอกให้เราเข้าใจว่าอันนี้เป็นเลขวินเลขวินล่างของท่านก็คงคือเลขวินบนล่างนะคะก็เนี่ยก็อาจจะมาตามนี้นะคะเนี่ยอาจจะเป็น1 2 1 5 1 9 2 5 2 9 9 5 9อย่างเงี้ยนะคะจะแยกออกมาก็จะเป็นนี้กับคือท่านก็ผสมกับสูตรของท่านอีกนะคะไม่มี1สูตร2สูตร3สูตรอะไรเงี้ย คัดออกมาแล้วก็มีแค่นี้นะคะสำหรับเลขของ พ่อปู่45นะคะกราบขอบพระคุณพ่อปู่มากๆเลยนะคะหรือว่าพระอาจารย์ต้นเศรษฐีที่ท่านได้เมตตาส่งมาให้นะคะ สาวดำก็ เนี่ยค่ะท่าน เขียนมาให้ชัดเจนนะคะแต่ท่านของท่านมีหลายใบแต่สาวดำก็จะ ไอ้นั่นแบบนี้ค่ะสาวดำจะคัดออกมานะคะตามนี้นะคะ สาวดำก็จะคัดออกมาตามที่ท่านส่งให้เนี่ยแหละค่ะ นะคะ ที่ท่านส่งให้แบบนี้เนาะสาวดำก็คัดออกมานี่ที่ท่านส่งมาให้ ล่าสุดนะคะ เนี่ยสาวดำก็ ท่านวงกลมไว้ที่19เนาะเดี๋ยวท่านวงกลมไว้ที่19ท่านผู้ชม วงกลมให้แล้วนะคะ19นะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะการทำบุญทำทานทำกุศลท่านทำที่ไหนก็ได้นะคะขอให้ใจสะอาดบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ ทุกทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะสำหรับ FC ของสาวดำนะคะก็คงจะทราบเรื่อง ละเอียดนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านสวนธรรมเรื่อง ทางไปมาของสาวดำก็จะเป็นคนที่ชัดเจนนะคะจะไปไหนมาไหนก็ต้องบอกนะคะ บอก FC นะคะเพราะถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ครอบครัวเดียวกันก็มีความรักความสามัคคีความปรองดองกันนะคะ อันนี้เลขย่าตะเคียนที่วัด พันท้ายนรสิงห์นะคะ วัดพันท้ายนรสิงห์ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะที่ว่าท่าน ให้สาวดำมานะคะ ก็ คือได้มาแล้วสาวดำก็ฝันดีดีท่านผู้ชม คือไม่อธิบายค่ะจะบอกได้แค่ว่าฝันดีค่ะ ฝันดีนะคะ ฝันดีของสาวดำนี่ก็คือ ฝันว่าได้ขึ้นไปเดินจงกรมนะคะฝันว่าได้ไปเดินจงกรมกับพระน้องพระหลาน เพราะตั้งแต่แยกตัวมาอยู่สวนธรรมนี่2 ปีนะสาวดำไม่เคยฝันเห็นพระหลานเลย แล้วก็ไม่เคยฝันเห็นพระน้องเลยนะคะหรือว่าพ่อปู่388เลย หลังจากที่ได้เลขจากย่าตะเคียนมาเนี่ยสาวดำฝันว่าได้ขึ้นไปเดินจงกรมเดินจงกรมก็คือเป็นทางจงกรมที่เหมือนที่ท่านเดินอยู่สวนธรรมเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นทางที่ ทำเดิน พุทโธพุทโธของท่านนะจะเป็นทางตรงแต่ว่าเป็นทางที่เราเขี่ยให้สะอาดแล้วปรับพื้นดินให้ สะอาดแล้วค่ะ สอง พระหลานกับของพระน้องแต่ของสาวดำนี่สาวดำก็ไม่ได้เป็นทางยาวเหมือนท่านเพราะว่าสาวดำฝึกมาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญติตะธรรมโมนี่นะคะที่วัดอัมพวันเนี่ย คือว่าท่านจะ วาที่วาหนึ่งเนี่ยนะคะวาหนึ่งก็สามารถเดิน ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนี่นะคะกับ ห้า เดิน ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนี่5 ครั้งแล้วก็หยุดแล้วก็หมุนกลับมาอีกแล้วก็เดินมันก็ใช้เนื้อที่แค่วาเดียวนะคะ วาเดียวหรือประมาณสัก2 เมตรเนี่ยละมั้งค่ะก็เดินได้แต่ของพระอาจารย์กับพ่อปู่388หรือพระน้องนี่ของท่านจะเดิน จะต้องเดินกับอะไรท่านเดินสาวดำเคยถามท่านท่านบอกว่าเดิน15 ก้าวหรือเนี่ยแหละค่ะ เดิน15 ก้าวที่สาวดำเคยถามท่าน ที่ท่านฝึกมาเนาะแต่ละครูบาอาจารย์ก็ฝึกไม่เหมือนกันแต่ว่าจุดหมายปลายทางก็คือจุดเดียวกันนะคะ ความมุ่งมั่นปรารถนาก็คือจุดเดียวกันนะคะคือจุดที่ปล่อยวางได้บรรลุอย่างเงี้ยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะอย่าลืมนะคะเลขของพ่อปู่ เลขของ พระอาจารย์ต้นเศรษฐีนี่ชัดเจนนะคะก็ชัดเจนทุกพ่อปู่แม่ย่าแหละค่ะแล้วแต่ดวงบุญวาสนาของเราเอาดูนะคะทำไมสาวดำถึงวางเอียงๆอย่างนี้ เพราะว่ากล้อง2 ตัวค่ะเป็นกล้องของเย็นจิตพรทีวีคอมโบกล้องดำมหาเสน่ห์ชาแนลกล้อง สาวดำพารวยค่ะ วันนี้สาวดำก็ หมุนไปทางไหนมัน ถ้าเราตรงด้านนี้ไอ้ด้านโน้นก็ไม่ตรงอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยตรงด้านนี้ด้านโน้นก็เอียงก็เลยเอียงให้ตั้ง2 อันซะเลย <laughs> วันนี้เป็นวันกฐินเยอะแยะมากมายหลายที่นะคะวันนี้เป็นวันมงคล เป็นวันพระใหญ่นะคะขอทุกท่านโชคดีจ้า